จากที่เห็นเนี่ยตอนนี้นะครับย่อลงมาต่ำสุด 3,683 แล้วขึ้นไปต่อ ถามว่าจะอยู่ในฝั่งซื้อได้ไหม
ครับ
คือถ้าเป็นผมอ่ะผมจะให้รอก่อน คือถามว่าทำไมอยากรอ เป็นเพราะว่าณตอนนี้ตัวของทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเป็นขาขึ้นจริงๆอ่ะจะต้องทะลุ 3,707 ถ้าเราจะไปต่อแบบไกลๆนะ ฉะนั้นถ้าลูกค้าอยากจะซื้อแล้วราคาเนี่ยมันไม่ย่อลูกค้าไปดูที่ 3,707 เหรียญ ถ้าสามารถทะลุได้อยู่ในฝั่งรองครับ แต่ถ้าทะลุไม่ได้อย่าเพิ่งเข้า แต่ถ้าหากในกรณีที่ย่อลงมาที่เราบอกกันนะครับ ย่อลงมาตรงนี้เนาะ นะครับ ก็คือระยะสั้นกลางยาวเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะซื้อเพิ่มนะครับ แนะนำทะลุนะ ถ้าใครอยากจะซื้อจริงๆ ขอทะลุ ถ้าไม่ทะลุอย่าเพิ่งเข้า แต่ถ้าย่อก็โอเคการที่จะเข้านะครับ ถ้าจะลองเพิ่ม ขอลองทะลุนะครับ ในโซนเท่าไหร่ก็คือ 3707 นะครับ ด้านบนจะไกลมากๆ ก็คือ 37 20 นะครับ 20 นะ โอเค 20 ส่วนนะครับ Take Profit 3700 ครับ นี่คือมุมมองนะที่บอกว่ามีโอกาสไปต่อนะครับ ในกลยุทธ์ของวันนี้ในฝั่งของทอง ระยะของการลงทุนช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้น่ากังวลอะไรเลยครับ เพราะว่าทองเนี่ยมันมีโอกาสไปต่อ แล้วก็การไปต่อเนี่ยในระยะผมดูตั้งแต่รายวันเป็นขาขึ้น นะครับ ราย 4 ชั่วโมงยังเป็นขาขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูราย 4 ชั่วโมงด้วยครับ เดี๋ยวเผื่อนักทุนอาจจะเห็นภาพเนี่ย มันย่อลงมาแล้วทะลุขึ้นไปนะครับผมตั้งแต่การทะลุแถวโซนของ 3,675 เนี่ยมันไปต่อแล้ว นะครับแล้วก็ราย 30 นาทีเนี่ยมันก็ขึ้นต่อเห็นไหมครับ มันอาจจะเล็กไปซะหน่อยเนาะเนี่ยมันขึ้นต่อ ไม่มีประเด็นอะไรเลย คือการเปลี่ยนเทรนของราย 30 นาทีเนี่ยอย่างที่เราเขียนไว้นะครับว่าถ้าหลุดแถวโซนของ 85ไม่ใช่ 85 สิหลุดของประมาณสัก ในโซนของต่ำๆหน่อยคือ 68 ต้องยอม นะครับต้องยอมนะ
เทรดทองออสสิริซื้อง่ายขายไว เริ่มต้น 1 บาททอง ซื้อขายราคาเรียลไทม์ฟรีค่าบล็อกเพิ่มโอกาสทำกำไรคูณ 2 ที่ปรึกษาการลงทุน 21 ชั่วโมง